เคยรู้สึกอึดอัดในงานเลี้ยงไหมครับ แบบไม่ใช่แค่อึดอัดธรรมดานะครับ แต่เป็นความรู้สึกที่ว่า เจ้าภาพอาจจะอยากให้เราหายตัวไปจากงานนี้เลยก็ได้
อืม
นี่คือสถานการณ์ของเล่าปี่ในเกงจิ๋วเลยครับ จากแขกผู้มีเกียรติที่มาพึ่งใบบุญ แต่ด้วยความดีความสามารถที่มันเปล่งประกายเกินไปหน่อย จนเจ้าบ้านเริ่มมองเห็นเป็นภัยคุกคาม เรื่องราวในวันนี้คือจุดเปลี่ยนที่เกือบจะกลายเป็นจุดจบของเขาเลย
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงเบื้องหลังฉากที่น่าตื่นเต้นที่สุดฉากหนึ่งในสามก๊กเลยก็ว่าได้ คือเราจะไม่ได้แค่เล่าว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ครับ
แต่จะวิเคราะห์กันถึงเล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองที่มันซ่อนอยู่ในการกระทำทุกฝีก้าวเลย การใช้ความเชื่องมงายมาเป็นเครื่องมือทางการเมือง แล้วก็การเอาชีวิตรอดที่เปลี่ยนม้าที่ถูกตราหน้าว่าอัปมงคลให้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งปาฏิหาริย์ไปเลย
โอ้โห ฟังแล้วน่าติดตามมากครับ เรียกได้ว่าเป็นการเดินทางสุดระทึกจากงานเลี้ยงที่เคลือบด้วยยาพิษ สู่การหลบหนีที่ต้องเดิมพันด้วยชีวิตทั้งหมดที่มี เราจะมาดูกันว่าเล่าปี้รอดจากกับดักที่วางไว้อย่างรัดกุมนี้มาได้ยังไง
และเหตุการณ์นี้มันหล่อหลอมเส้นทางของเขาหลังจากนั้นไปตลอดกาลเลยค่ะ
เอาละครับ มาปูพื้นกันก่อนเลย เรื่องทั้งหมดมันมีจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจมาก คือทุกอย่างมันเริ่มจากความสำเร็จของเล่าปี้เองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือหลังจากที่เขามาพึ่งเล่าเปียวที่เกงจิ๋วเนี่ย ก็เกิดกบฏเตียวบูกับตันสุนขึ้นที่เมืองกังแห
ครับ
เล่าปี่ตอนนั้นก็รู้สึกว่าตัวเองกินอยู่ว่างๆมานาน ก็เลยอาสาไปปราบกบฏเพื่อตอบแทนบุญคุณ
ซึ่งก็ทำสำเร็จด้วย
สำเร็จอย่างงดงามเลยค่ะ ด้วยฝีมือของกวนอู เตียวหุย แล้วก็โดยเฉพาะจูล่งที่เด่นมากในศึกนี้
ชัยชนะครั้งนี้เองที่ทำให้ชื่อเสียงของเล่าปี้ดังไปทั่วเกงจิ๋วเลย
ดังมากค่ะ ชาวบ้านสรรเสริญกันใหญ่ เล่าเปียวเองก็ชื่นชมออกนอกหน้าเลยนะ ถึงกับบอกว่าเกงจิ๋วมีที่พึ่งแล้ว
ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องดีนะครับ แต่ตรงนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของคลื่นใต้น้ำ
คือเราต้องเข้าใจโครงสร้างอำนาจในเกงจิวก่อนนะคะ
ครับ มันเป็นยังไงครับตอนนั้น
ตอนนั้นเนี่ยเกงจิวถูกคุมโดยตระกูลท้องถิ่นใหญ่ๆ ก็คือตระกูลซัวของซัวหมอ แล้วก็ตระกูลไขว้
อ๋อ เจ้าถิ่นเดิม
ใช่ค่ะ พวกเขาคุมทั้งทหาร ทั้งพลเรือน เป็นผู้มีอิทธิพลตัวจริง การมาของเล่าปีที่เป็นคนนอก แต่มีชื่อเสียงระดับประเทศ มีขุนพลฝีมือดีที่ภักดีกับตัวเอง แล้วที่สำคัญคือเริ่มซื้อใจประชาชนได้เนี่ย
มันก็เลยไปสั่นคลอนอำนาจเดิมของเขา
ถูกต้องค่ะ มันไม่ใช่แค่อิจฉาส่วนตัว แต่มันคือการสั่นคลอนดุลอำนาจทั้งหมดที่พวกเขาสร้างมาเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันเป็นภัยคุกคามต่อโครงสร้างอำนาจของตระกูลเขาเลยทีเดียว ซึ่งเล่าเปียวเองก็น่าจะรู้ดี แต่ดูเหมือนจะแห่งสองจิตสองใจอยู่
ใช่ค่ะ ในใจเล่าเปียวก็ขัดแย้งกันเอง ด้านหนึ่งก็ชื่นชม อยากพึ่งพาความสามารถของเล่าปี
ครับ
แต่อีกด้านหนึ่งก็ถูกซัวหมอกับพี่สาว ซึ่งก็คือภรรยาของเขาเองเนี่ยกรอขู่ทุกวันว่าเล่าปีเป็นเสือร้ายต้องกำจัด
ความขัดแย้งนี้มันแสดงออกมาผ่านเรื่องม้าใช่ไหมครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ ก็คือเรื่องของม้านี่แหละ
มาถึงตัวเอกของเราในตอนนี้ ม้าเต็กเหล่า หลังจากปราบกบฏได้ เล่าปี่ก็ได้ม้าของเตียวบูมา สวยมาก เขาก็เลยตั้งใจจะมอบให้เล่าเปี่ยว
แต่ที่ปรึกษาของเล่าเปียวกลับทักว่านี่คือม้าอัปมงคล มีลักษณะให้โทษแก่เจ้าของ
มีร่องน้ำตาอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีร่องน้ำตา มีขนขาวแซมที่ขวัญตามตำราเลยแต่สิ่งที่น่าวิเคราะห์เจาะลึกลงไปตรงนี้คือเหตุการณ์นี้มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่องมงายนะคะ
ครับ อ้าวแล้วมันคือเรื่องอะไรครับ
มันคือการใช้สงครามสารสนเทศหรือ information warfare ในยุคโบราณเลยก็ว่าได้ การแปะป้ายว่าม้าตัวนี้อัปมงคลเนี่ย มันไม่ใช่แค่การปฏิเสธของขวัญธรรมดาธรรมดา
แต่มันคือการสร้างเรื่องเล่าหรือ narrative ทางการเมืองขึ้นมา
ถูกเพ่งเลยค่ะ เพื่อลดทอนความชอบธรรมของเล่าปี่ไปในตัว
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ ขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันลดทอนความชอบธรรมยังไง
คือในยุคที่ความเชื่อเรื่องอานัตแห่งสวรรค์หรือ Mandate of Heaven มันเข้มข้นมากเนี่ยนะคะ การมีของอับมงคลไว้ในครอบครอง หรือการถูกมองว่าเป็นตัวนำโชคร้าย ถือเป็นเรื่องเสียหายทางการเมืองอย่างรุนแรงเลย
อ๋อ คือเล่าเปี่ยวได้ไม่ได้พูดตรงๆว่า ฉันไม่ไว้ใจเธอ
ใช่ค่ะ แต่เขาใช้ความเชื่อนี้เป็นเครื่องมือที่นุ่มนวลกว่ามากในการบอกว่า เธออาจจะนำภัยมาสู่ฉัน การคืนม้าให้โดยอ้างว่าน้องเป็นทหารควรมีม้าดีไว้ใช้ มันคือการสร้างระยะห่างอย่างสุภาพ
แต่แฝงไปด้วยนัยยะว่าเรื่องร้ายๆก็ขอให้อยู่กับน้องก็แล้วกันนะ
นั่นแหละค่ะ
เป็นการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ที่แยบยลมาก แต่มีความเป็นไปได้ไหมครับว่าเล่าเปี่ยวเองก็อาจจะเชื่อเรื่องโชคลางจริง ๆ ส่วนหนึ่ง หรือว่ามันเป็นการเมืองร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ดิฉันว่ามันเป็นไปได้ทั้งสองอย่าง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้มันทรงพลัง
ครับ
คือตัวเล่าเปียวเองอาจจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่เขาฉลาดพอที่จะใช้ความเชื่อนั้นให้เป็นประโยชน์ทางการเมือง มันเป็นเกราะกำบังชั้นดีเลย ซึ่งเล่าปี่เองก็ดูจะเข้าใจเกมนี้ดีนะคำตอบของเขาที่ว่า ความเป็นความตายสุดแต่บุญกรรม จะโทษม้าได้อย่างไร ก็เหมือนเป็นการตอบกลับไปว่า เขาไม่เชื่อในสงครามข่าวสารนี้
และพร้อมจะแบกรับสัญลักษณ์อัปมงคลนี้ไว้ด้วยตัวเอง
ถูกต้องค่ะ
และการรัดม้าตัวนั้นไว้ก็ตามมาด้วยการถูกส่งไปอยู่เมืองซินเอีย ซึ่งก็คือการผลักออกจากศูนย์กลางอำนาจจริง ๆ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น
ไม่จบค่ะ การย้ายไปซินเอียน่ะ ถึงตัวจะไกล แต่ใจของเล่าเปี่ยวยังผูกพันกับเล่าปี่อยู่ แล้วมันก็นำไปสู่บทสนทนาที่เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายเลย
ฉากที่เล่าเปียวเรียกเล่าเปี่ยวมาดื่มเหล้าระบายความในใจเรื่องผู้สืบทอด
ใช่ค่ะ ระหว่างเล่ากีลูกชายคนโตที่ใจอ่อน กับเล่าจ๋องลูกชายคนเล็กที่ฉลาด แต่แม่เป็นตระกูลซัว ซึ่งถ้าตั้งขึ้นมาก็จะผิดธรรมเนียม
ประเด็นจริง ๆ คือเล่าเปียวกลัวอำนาจของตระกูลซัว
ใช่ค่ะ เขาอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก และตอนนั้นเองที่เล่าปี่ให้คำแนะนำที่ เอ่อ ตรงไปตรงมาจนน่ากลัว
เขาแนะนำว่าอะไรนะครับ
เขาบอกว่า หากท่านพี่เกรงว่าญาติฝ่ายภรรยาจะก่อเรื่อง ก็ควรจะลดบทบาทของคนเหล่านั้นเสีย
ฟังดูก็เหมือนเป็นคำแนะนำที่ดีนะครับ
สำหรับเล่าปี่อาจจะใช่ แต่ในทางการเมืองนี่คือการก้าวล่วงที่อันตรายมากค่ะ
อ๋อ
ลองนึกภาพตามนะคะ มันเหมือนกับที่ปรึกษาภายนอกเดินเข้าไปบอก ซี อี โอ ของบริษัทครอบครัวว่า คุณควรจะลดอำนาจของน้องเมียที่คุมฝ่ายปฏิบัติการทั้งหมดซะ
โอ้โห มันไปกระทบรากฐานอำนาจของโซโมโดยตรงเลย
เต็มๆเลยค่ะ และเมื่อเรื่องนี้รั่วไหลไปถึงหูซัวหมอ มันไม่ใช่แค่คำแนะนำอีกต่อไป แต่มันคือการประกาศสงคราม
มองในมุมของซัวมอ ปฏิกิริยาของเขาก็อาจจะเรียกได้ว่าสมเหตุสมผลทางการเมือง แม้ว่าจะรุนแรงมากก็ตาม
ถูกต้องค่ะ เขามองว่านี่คือการพยายามโค่นล้มอิทธิพลของตระกูลเขา นี่คือจุดที่ซัวมอตัดสินใจว่าต้องลงมือขั้นเด็ดขาดแล้ว
เขาก็เลยวางแผนฆ่าเล่าปี่ในคืนนั้นทันทีเลย
ใช่ค่ะ แต่โชคดีที่มีคนมาเตือน ทำให้เล่าปี่หนีรอดกลับซินเอียไปได้ในครั้งแรก ซึ่งนั่นยิ่งทำให้ซัวมอต้องวางแผนครั้งต่อไปให้รัดกุมกว่าเดิม
และโอกาสนั้นก็มาถึงในรูปแบบของเทียบเชิญไปร่วมพิธีส่งท้ายปีเก่าที่เมืองซงยง ผมว่านี่คือสถานการณ์งานเลี้ยงที่น่าอึดอัดใจที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับ คือรู้ทั้งรู้ว่าเจ้าภาพอยากจะกำจัดเรา แต่ก็ต้องทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
การตัดสินใจว่าจะไปหรือไม่ไปนี่คงหนักใจน่าดูเลยนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ ในหมู่สามพี่น้องเองก็ความเห็นต่างกันชัดเจนเลย
เตียวมุยก็บอกเลยว่าเป็นกับดักอย่าไปเด็ดขาด
สายบู๊ตรงไปตรงมาเลย ส่วนกวนอูที่มองภาพการเมืองกว้างกว่า ก็แย้งว่าถ้าไม่ไปจะยิ่งน่าสงสัยนะ เป็นการยอมรับว่าเราคิดไม่ซื่อ
ส่วนจูล่งก็เสนอทางออกที่เป็นกลาง คือไป แต่ต้องมีการป้องกันที่รัดกุม เขาอาสาคุมทหารฝีมือดี สามร้อย นายไปอารักขาเอง
สุดท้ายเล่าปี่ก็เลือกทางของกวนอูและจูล่ง คือเผชิญหน้ากับความเสี่ยง
ซึ่งพอไปถึงที่นั่นก็พบว่าซัวมอเตรียมการต้อนรับไว้อย่างดีจริงๆ
แผนของซัวมอครั้งนี้ต้องชมว่าฉลาด และใช้ประโยชน์จากภูมิศาสตร์ได้ดีมากค่ะ เขาปิดล้อมทุกเส้นทางหนีเลย ทั้งประตูทิศเหนือ ใต้ ตะวันออก วางกำลังทหารดักไว้หมด
แต่จงใจเปิดประตูทิศตะวันตกไว้
ใช่ค่ะ เพราะทิศนั้นติดกับแม่น้ำตันเคที่กว้างและเชี่ยวกราก ในความคิดของเขามันคือทางตันโดยธรรมชาติไม่มีใครขี่ม้าข้างไปได้แน่ๆ
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เขายังมีแผนซ้อนแผนเพื่อแยกจูล่องออกจากเล่าปี่ด้วย
อ๋อ ที่ทำทีเป็นให้เกียรติจัดโต๊ะเลี้ยงพิเศษสำหรับทหาร
ครับ แล้วก็เชิญจูล่งไปร่วมวงด้วย เพื่อดึงตัวเสี้ยนหนามที่ใหญ่ที่สุดออกไป
เป็นการวางหมากที่ละเอียดมากจริงๆ เป้าหมายคือทำให้เล่าปีดโดดเดี่ยว ไม่มีคนคุ้มกัน และไม่มีทางหนี
แต่ในแผนที่สมบูรณ์แบบก็มักจะมีช่องโหว่เสมอ
และช่องโหว่ในครั้งนี้ก็คือคนค่ะ
อีจี้ คนสนิทของเล่าเปี่ยวที่ไม่เห็นด้วยกับแผนนี้
ใช่ค่ะ เขาหาจังหวะเดินเข้าไปกระซิบชวนเล่าปี่ไปเข้าห้องน้ำ ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณที่แนบเนียนมาก
แล้วก็บอกความจริงทั้งหมดว่าซัวมอเตรียมทหาร ห้าร้อย นายไว้รอมงมือแล้ว ทางรอดเดียวที่เป็นไปได้คือประตูทิศตะวันตก
วินาทีนั้นเองที่งานเลี้ยวเปลี่ยนสภาพเป็นลานประหารในความรู้สึกของเล่าปี่เลย เขาต้องตัดสินใจทันที
และเขาก็ไม่ลังเลเลยครับ รีบวิ่งไปที่คอกม้า ควบเจ้าม้าเต็กเหล่าหนีสุดชีวิตไปทางประตูทิศตะวันตก แต่กองทหารของซัวมอก็ไหวตัวทัน ไล่ตามมาติด
สถานการณ์ตอนนั้นบีบคั้นมาก เบื้องหน้าคือแม่น้ำที่เชี่ยวกรากไม่มีสะพาน เบื้องหลังคือกองทหารที่กำลังจะตามมาถึงตัว
ๆ เป็นทางตันอย่างสมบูรณ์เลยครับ
นี่คือจุดที่เรียกว่าไคลแม็กซ์ของเรื่องเลยค่ะ ในวินาทีที่สิ้นหวังที่สุดเป็นเอง เล่าปี่ทำในสิ่งที่น่าสนใจมาก เขาไม่ได้แค่สิ้นหวัง แต่เขาพูดกับม้าของเขา
เขาตะโกนว่า เต็กเหล่าเอ๋ย วันนี้มีภัยถึงตัวเราแล้ว เจ้าจงรีบช่วยเราด้วยเถิด
มันคือการฝากชีวิตไว้กับสัญลักษณ์ที่ใครๆก็บอกว่าอัปมงคล
และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นจริง ๆ ครับ ม้าเต็กเหล่ารวบรวมกำลัง กระโจนขึ้นกลางอากาศ ข้ามแม่น้ำที่กว้างใหญ่นั้นไปถึงอีกฝั่งได้อย่างน่าเหลือเชื่อ
ท่ามกลางสายตาที่ตะลึงของทหารซัวมอที่ตามมาถึงเลย
โอ้โห
ฉากนี้มีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องปาฏิหาริย์นะคะ มันคือการพลิกความหมายของสัญลักษณ์โดยสิ้นเชิงเลย
ครับ
หมาที่เล่าปี่ใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อตีตราว่าเล่าปี่นำโชคร้าย บัดนี้ได้กลายเป็นเครื่องพิสูจน์อานัตแห่งสวรรค์ของเล่าปี่เสียเอง
เหมือนเป็นการประกาศว่าสวรรค์ยังอยู่ข้างเขา
ใช่ค่ะ โชคลางที่มนุษย์สร้างขึ้นมาทำอะไรเขาไม่ได้ คุณค่าที่แท้จริงของม้าตัวนี้ไม่ได้อยู่ที่คำพูดคน แต่อยู่ที่การกระทำในยามวิกฤต ซึ่งก็เหมือนกับตัวเล่าปี่เอง
พอข้ามฝั่งไปได้ซัวหมอก็ตามมาถึง แต่ก็ยังเล่นละครตบตาทำเป็นห่วงใยถามว่า ท่านอาหนีงานเลี้ยงไปทำไม
ซึ่งตอนนั้นเล่าปี่คงไม่หลงเชื่อคำพูดใดๆอีกแล้ว
และฉากปิดท้ายที่จูล่งตามมาทัน และตวาดถามกองทหารของซัวหมอว่า พวกท่านเชิญนายเรามาเป็นประธาน แล้วทำไมต้องยกทหารมาไล่ตาม ก็เป็นอะไรที่เฉียบคมและปิดเกมได้อย่างสวยงามครับ
ใช่เลยค่ะ คำถามของจูล่งคือการฉีกหน้ากากแผนการทั้งหมดของซัวมอต่อหน้าทหารของเขาเอง ทำให้ซัวมอหมดความชอบธรรมที่จะไล่ตามต่อไป
สรุปแล้วการรอดชีวิตของเล่าปี่ในครั้งนี้ มันซับซ้อนกว่าแค่โชคช่วยนะครับ
อืม
มันมีทั้งการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวของตัวเอง ความช่วยเหลือจากคนที่ไม่คาดคิดอย่างอีจี้ การคุ้มกันจากคนที่ไว้ใจอย่างจูล่ง และก็ปาฏิหาริย์จากม้าที่ถูกคนทั้งเมืองประมาท
เรื่องนี้ทิ้งประเด็นให้เราขบคิดต่อน่าสนใจมากเลยค่ะ ว่าด้วยเรื่องสัญลักษณ์กับคุณค่าที่แท้จริง
ครับ
ในโลกปัจจุบันก็เหมือนกันนะคะ หลายครั้งที่คนหรือสิ่งต่างๆ ถูกตีตราด้วยภาพลักษณ์ภายนอก หรือคำพูดของคนอื่น แต่คุณค่าที่แท้จริงจะปรากฏออกมาก็ต่อเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่คับขันเท่านั้น
อย่างม้าตะเกล่าที่สำหรับเล่าปี่แล้ว มันไม่ได้เป็นแค่ม้าอีกต่อไป
ใช่ค่ะ แต่มันคือเครื่องยืนยันเส้นทางของเขา คือบทพิสูจน์ว่าแม้จะเผชิญกับอุปสรรคที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ แต่หากมีความมุ่งมั่นและสวรรค์ยังเข้าข้าง เขาก็สามารถก้าวข้ามมันไปได้เสมอ
เรื่องราวการเอาตัวรอดของเล่าปี่ในครั้งนี้ ก็น่าจะทำให้ผู้ฟังได้ขบคิดกันนะครับว่า ระหว่างโชคชะตาที่ถูกกำหนดไว้ กับการตัดสินใจและความสามารถของมนุษย์ในยามวิกฤต อะไรกันแน่ที่มีอิทธิพลมากกว่ากัน ลองร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ
ค่ะ
และถ้าชื่นชอบการวิเคราะห์แบบเจาะลึกเช่นนี้ ก็อย่าลืมกดติดตาม และแบ่งปันเรื่องราวของเราให้กับคนที่น่าจะสนใจเช่นกันนะครับ